ของกินเยอะมากนะคะ โอ้เยอะเยอะ
เขาประเภททำบ้าง
อืม น่าอร่อยเนาะ อ๋อ หายใจไม่ออกคนเยอะมาก ผู้คนเต็มไปด้วยสองฝั่งทาง นี่จะเป็นโดมนะคะ หายใจไม่ออก คนเยอะมาก โอ้ หาธันวา อันนี้วันที่5 ธันวาวันหยุดนะคะ ผู้คนเยอะมาก
ต่างๆจากประชาสัมพันธ์ของแจ้งความตรงนะครับก็ขออนุญาตแจ้งและก็ทำข้อตกลงเกี่ยวกับ การทิ้งขยะมูลฝอยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นตอนนี้เป็นเรื่องจำเป็นที่สุดนะครับเพราะว่าขยะของท่าน ได้มีผลส่งผลต่อเพื่อนข้างเคียงนะครับ ร้านค้าผู้ประกอบการท่านใดที่ ทำผลกระทบต่อร้านค้าข้างเคียงก็ขอความกรุณา ขอเวลาให้ท่านนะครับพิจารณาเป็นอย่างยิ่งยวดนะครับยิ่งยวดเลยครับว่า ท่านได้ทำมลภาวะ สิ่งปฏิกูลกับต่อสิ่งแวดล้อมต่อเพื่อนร่วมอาชีพเรานะยังไงรบกวน เรื่อง เพื่อนสมาชิกเรื่องที่มีวัตถุดิบวัตถุที่เสียนะเวลาจัดเก็บให้เรียบร้อยที่สุดครับแล้วก็นำมาทิ้งในที่ปลอดภัยนะท่านพิจารณาเองได้ครับท่านพิจารณาเองได้ จึงขอความกรุณามานะครับเพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกันอีกหลายวันนะครับ
เอาสู้สิไปซอยได้ตัว
เพื่อนเราก็อยู่ข้างเราอยู่หลายวันจนกว่าจะสิ้นงาน
สิไปซอยใด ก็ไปซอยนี้
จึงขอขอบคุณมากครับ
ซอยนี้
ขอบคุณมากขอความร่วมมือด้วยกันครับสวัสดีครับ
ถูกมากบ่ต้องไปย่างข้างนั้นมันเมื่อย